ไม่ว่าเขาจะทำเลวแค่ไหนอะ แจนก็ไม่เคยเกลียดเขา แล้วนี่อะไรคะพี่ตา ทำไมเขาเกลียดแจนขนาดนี้ได้อะแจนไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแม้แต่นิดเดียวอะ
ก็แล้วแจนจะมาบอกพี่ทำไม แจนควรจะไปบอกกลางว่าแจนน่ะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่กลางคิด ถ้าแจนไม่ได้ท้องกับคุณบุรินทร์ งั้น มันก็เป็นอย่างที่กลางบอกอย่างนั้นเหรอ
กลางพูดกับพี่ตาไว้ยังไงคะ
แจนจะไปสนใจทำไมยังไงแจนก็เลิกกับกลางไปแล้วแจนไม่ต้องไปสนใจคำพูดที่มันผ่านไปแล้วหรอกนี่แจนกำลังจะเริ่มต้นมีชีวิตใหม่แล้วนะ
เดี๋ยวค่ะพี่ตา พี่ตาคะ ถ้าพี่ตาเห็นแก่ที่เราเคยอยู่บ้านเดียวกันน่ะ พี่ตาบอกแจนเถอะนะคะ ว่ากลางก็พูดว่ายังไง
กลางเขาบอกว่า ถ้าแจนไม่ได้ท้องกับคุณบุรินทร์น่ะ แจนก็ต้องมีผู้ชายอีกคนนึง แจนเป็นอะไรไปเปล่า
พี่ตาคะ แจนท้องกับกลางค่ะ แจนไม่ได้ท้องกับใครทั้งนั้นอะ แจนท้องกับกลาง
อะไรนะ แจนท้องกับกลางเหรอ ก็ทำไมแจนไม่บอกกลางไปล่ะ
พี่ตาคะ แจนไม่อยากให้กลางกลับมาคืนดีกับแจน เพราะว่าแจนท้อง แจนอยากให้กลางกลับมาคืนดีกับแจน เพราะว่ากลางรักแจน
แต่กลางเขากำลังเข้าใจผิด แจนก็ควรจะไปอธิบายให้เขาฟังสิ
พี่ตาคะ แจนให้โอกาสเขามาไม่รู้กี่ครั้งแล้วอะ ไม่ว่าเขาจะทำเลวแค่ไหนอะ แจนก็ไม่เคยเกลียดเขา แล้วนี่อะไรคะพี่ตา ทำไมเขาเกลียดแจนขนาดนี้ได้อะแจนไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแม้แต่นิดเดียวอะ
ก็แล้วแจนจะมาบอกพี่ทำไม แจนควรจะไปบอกกลางว่าแจนน่ะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่กลางคิด
พี่ตาคะ คนเราจะดีหรือว่าเลวอะ มันไม่ได้อยู่ที่การอธิบายแล้วนะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาคิดถึงตัวเรามากกว่า ถ้าเขาคิดว่าเราเลวอะ ไม่ว่าจะอธิบายแค่ไหนอะ เราก็ยังเลวอยู่ดีอะ